ทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ
ครับ
อ่ะ มาเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านพี่อีกแล้วเนาะเช้าวันนี้นะหลังจากที่ทำกับข้าวกินข้าวที่บ้านเสร็จนะครับ
ค่ะ
กลับมาถึงก็ทีมงานก็ยังไม่มากันเนาะกำลังน่าจะเตรียมตัวกันอยู่
ค่ะ
ผมก็จะนำพัสดุเนาะที่สั่งมานะทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน
อือฮึ
ซึ่งให้พี่เอกเป็นคนรับไว้ให้ เพราะว่า
ครับ
อ่า
เรากลับบ้านไป ก็จะมี 1 2 3 3 ชิ้นนะฮะ
ครบนะ
ครบตามจำนวนครับ
โอเค
ถ้ารู้ราคาแล้วจะตกใจนะฮะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ชิ้นนี้ 1 บาทนี่
ฮะ
ราคา 1 บาทนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ฮิตของหนึ่งบาทกันนะ
ดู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  ใช่ไหนละตรงไหนแล้วเมื่อกี้เขาเขียนไว้อยู่อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน เมื่อกี้ผมยังดูอยู่เล้ย
โอ
อันเนี้ยหนึ่งบาทนะทุกท่าน แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
ก็
หนึ่งบาท
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
สิบห้า
ใช่ ชิ้นนี้สิบห้าบาท
มันคืออะไรยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมอยากดูเลย
รวมค่าส่งค่าอะไรเรียบร้อย แต่ว่าชิ้นนี้อาจจะแพงหน่อยเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้กับกล้อง GoPro
อ๋
อ๋อ
เอามาไว้ห้อยคอนะ
อ โอเค
มาเราเริ่มจากหนึ่งบาทก่อนเลยแล้วกัน
นะ
อือฮึโอ้กล่องใหญ่เนาะ
ใช่ นี่พี่เอาอุปกรณ์มาให้ละปึ๊บ
เฮ้ย
คืออะไรเอ่ย
อ๋
นี่เป็นกล่องแบบ
โอ้
อ
นี้
รองเท้า
ใครทายถูกบ้าง
รองเท้า
ฮะรองเท้าเหรอพี่เอกทายถูกเลย
เห็นรูปแล้ว
โอ้เห็นรูปแล้ว
นี
โอ่
เป็นรอง้เท้า
โอ หนึ่
้
ครับผม
งบาท ไว้ใส่ทำงาน
ใช
อ๋
เฮ้ยสวยดี
่
อ
รองเท้าหนึ่งบาท สั่งมาจากเอฟสีแดง
โอ้ ถ้าราคาเต็มมันแพงเลยเนี่ยร้อย
อ๋อ
มันน่าจะร้อยกว่าบาทนะ
ร้อยสอง เนาะ
ประมาณร้อยกว่าบาทได้อยู่
ที่อยู่นะ
เบอร์สี่สองใส่ได้พอดี
อืม
เห็นมันหนึ่งบาทก็เลยลองสั่งดูไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะ
ชัดเลย เอ้ยจริงด้วย
ปรากฏว่าได้จริง ๆ เอาไว้ใส่ทำงานเนาะ
ค่ะ
อืม
เวลาเชื่อมเวลาอะไรมันสะดวก
โอ้ใช่ใช่ใช่
ต่อไปเรามาดูกล่องที่สองกล่องที่สองนี้สิบห้าบาท
สิบห้า
สิบห้าบาท
จากไหน
ใช่ นี่สิบห้าบาท ก็จากแอปเดิมแอปแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งรอบเนาะ
ใช่ใช่
หนึ่งรอบแล้วหนึ่งเบอร์โทร
กับโปรโมชั่นนี้ใช่
ใช
อ๋อ่เผอิญมีเบอร์เยอะ
เราก็เลยสมัคร มีมีเบอร์อยู่หลายเบอร์ก็เลยเอาเบอร์หนึ่งสมัครเข้าไปใหม่ก็เลยได้ตัวนี้มาสิบห้าบาท
อืม
มาลุ้นไป
โอ้ ดีจัง
ลุ้นไปด้วยกัน ยังเบอร์ยังไม่หมดเลยนะเนี่ยต้องสมัครไปเรื่อย
โอ้ เยอะ
ๆ นี
เราพอดีใช้เบอร์เยอะนะ
่ ใช
โอ้
่
โอ้
อะไรเนี่ย
เป้
เป็นเป้นะฮะ
โอ้
หรือว่า
กระเป๋า
กระเป๋า
สิบห้าบาท โอ้โห
นี่มาดูข้างในกัน แกะให้ดูเลย
ดูดีเลยอ่ะ มันก็ราคาของ
เพราะเราก็
ปกตินั่นแหละแต่ว่าเขาให้สิทธิพิเศษเราเนาะ
อือฮึ
อืม
เป็นเป้ไว้ใส่ของเนาะ
ตอนออกไปทำงานสะพาย
ใช่เวลามาทำงานเนี่ยเราก็ใส่พวก
อืมอืม
อุปกรณ์นะ พวกขากล้องพวกขวดน้ำพวกอะไรต่างๆได้เลยตรงนี้ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้ด้วย
อืมอืม อืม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 เออดี น่าน่าน่ามีนะพวกเราเนาะ
ใช่แต่ว่าดูในรูปมันเหมือนจะใหญ่อยู่
อืม
เดินทาง
แต่ว่าของจริงมันก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่กำลังพอดีเนาะนี่
เล็กเนาะ อ่ะฮะ
สะพายดีพอดี
ไว้ใส่อุปกรณ์เผื่อว่าเราไปฝั่งลาว มันจะต้องมีอุปกรณ์กระเป๋าเนาะที่เราจะต้องใส่
อ๋อ
อืม
แล้วก็
เวลาเดินทงเดิ ทางอืม
อันที่สามก็จะเป็นอันนี้ อันนี้แพงที่สุดเลย 391บาท
อืม อันนี้จ่ายเงินเนาะอันนี้
ค่ะ
ครับผม อันนี้ตั้งใจสั่งมาเลยเพราะว่า
ตั้งใจเลย
ไว้เพื่อเวลาไปต่างประเทศหรือว่าไปทำงานไปอะไรเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่จำเป็นต้องใช้
อืม อืม อืมอืม
อืมห่อมาหนาแน่นเลย เดี๋ยวจะดูว่าตรงตามที่คิดไว้หรือเปล่า นี่ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้
โอ้ สร้อยคอ
แต่กล่องดูหรูหราดีนะ นี
อุ้ย ดีดีดีสว่ยดูดิ
ปึ๊บ
อ๋อ
FC เป็นลักษณะประมาณนี้
เคส
สายห้อยคอ เอาแล้วเราใส่ใส่โซ่ด้วยเหรอ ล็อกไว้บ่หรือยังไง
น่าจะผิดหรือเปล่า อ๋อ ใส่ผิดเมื่อกี้ ผมก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อ มันเป็นสายห้อยคอแล้วก็ใส่ใส่กล้องตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ผมก็ยังไม่รู้เลยเขาใส่ยังไง
ไปล็อกดีๆนะ เอาออกไม่ได้นะ เอาเอาหินเจียตัดออกนะ
อือหือ
งานเข้าเลย
มีต้องมีกุญแจเปล่า
มันน่าจะไม่
นี่อะไรเนี่ย
ครบ
ไม่ใช่เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะในส่วนของตัวล็อกตรงนี้เนาะตัวต่อเพิ่ม
อืมอืม
แล้วก็มีตัวตัวขันล็อก
อืม
เอาไว้สำหรับใส่กล้อง GoPro นะครับ
อืม
กล้อง GoPro ก็จะเหน็บไว้ตรงนี้
อืม
นี่เป็นแบบแม่เหล็ก เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบแม่เหล็ก นี่เห็นไหม
อืม
ดึงไม่ออกเลย
โอ้แน่นนะแน่นเปี้ยเลย
นี่มันหมุนได้ไงมันหมุนเอียงได้ที่ผมเอาอะ
โอ้หมุน อืมอืมอืม
เผื่อว่าเราถ่ายแนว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 ตั้งไง
แนวแนวตั้งอืม
ใช่
โอ้โหดี
โอเคนะ เดี๋ยวมันจะพัง ต้องไปลองเทสหลังกล้องก่อน
อืม
ว่ายังไม่เคยใช้เหมือนกัน ก็ลักษณะมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ
กูกูไลท์ก็มี
ใช่
เห็นไหมเห็นเห็นเลย
อยู่ประมาณนี้แล้วก็เราติดกล้องไว้ตรงนี้เนาะ
อ
อือฮึ
เวลาเราเดินไปเนี่ยทำงานไปอะไรมันจะมันจะคล่องเลย
๋อ อืมใช่
เราไม่ต้องถืออยู่
อืม
เผื่อเราเข้าป่าเข้าอะไรหาสัตว์หาป่าหา
อ่าหาเห็ดอืม
ใช่หาเห็ดหาอะไรต่างๆ เนี่ย
มือจะได้จับ
มันสะดวกไงเราจับของจับอะไร
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
นี่สิก็มารีวิวของนะสามอย่างที่ซื้อมา
อือฮึ
อย่างที่หนึ่งหนึ่งบาท อย่างที่สองสิบห้าบาท
สายสะพายอ๋อ
แล้วก็อันนี้แพงสุดเลยสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะฮะ
อือฮึ
ครับ
เป็นอุปกรณ์ที่สั่งมาเพื่องานถ่ายทำโดยเฉพาะนะครับเผื่อเดินทางเผื่ออะไรมันจำเป็นต้องใช้
โอ้พี่รู้แล้วล็อกไงนี่
นะ
นี่ไง
ใช่ลองลองใส่เข้าไปดู
นี่ไง
เมื่อกี้ผมใส่ผมใส่ไม่เข้าล็อก
ล็อก นี่ไง นี่เหรอ กดนี่เหรอ
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวทางมาไม่เอาไว้
นี่นะ
เดี๋ยวรับผิดชอบ
เดี๋ยวผมลองดูก่อน มันมันมีร่องมันอยู่เนาะ
มันเหมือนจะยังไม่เข้าอ่ะ
เอานั่น
อ๋อนี่ไง
อ่า
ไงเข้า
โอ้โห
น่ะ
แล้ว
เข้าง่ายเลย
เอ
โอ้โห
อ
เราถอดก็กดฟึบ
นั่นเออ
อ๋อนี่ที่กด
เออ ปึ๊บ
ใส่ไว้เลยนะ
โอเคแล้วใส่ไว้อย่างนั้นเลยทั้งวันเลย
ใส่ไว้อย่างนั้น
เขียนชื่อช่องเราห้อยไว้ตรงนี้ เออ
นี่
เรียบร้อย
เออ แก๊กเลย
มันมีล็อกของมันอยู่
อ่าเอ้ย ดีเลยว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอากล้องมาให้ดูมันมันจะต้อง
ไอ้ยา test ด้วยนี่
ต้อง test ได้ดูอะนะ
นะทุกคนเพราะว่าโอ้
อ่ะเอาเลย
นี่กระเป๋านี่ก็เป็นเป้แบบ
ใช
สี
่
สวยดี พี่ว่าใบขนาดนี้นะกำลังกำลังดีเลยอะ
ไม่ใหญ่เกินใช่ไหม
อืม ถ้าใหญ่เกินเราใส่เสื้อผ้ามันก็อีกแบบหนึ่งไง
ใช่
อันนี้เราใส่ของที่เราแบบเดินไปทำงานอะไรแบบเนี้ย เราพก power bank
นี่ปกติ กล้องผมมันจะเป็นขาจับเนาะ
ใส่ขากล้อง power bank ขวดน้ำขนมเล็กน้อยอะไรเผื่อเราหิวอะไรแบบเนี้ยเสื้อตัวหนึ่งสองตัวเผื่อปีกน้ำอะไรแบบเนี้ยพี่ว่านะกำลังดี
ใช่ ครับผม
ดีประมาณเอ้ยน่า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 พกเลย
มันต้องมีขาแปลงด้วยเดี๋ยวลองลอง
อืม
test เลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
GoPro โอ้สวย เกือบไปแล้วใช่ไหมตัวนี้เกือบไปแล้วใช่ไหม
ใช่ เกือบขายแล้ว มันต้องประมาณนี้เนาะ
อ่าเออปุ๊บ
อืม
ตั้งถูกไหมน่ะ
เออนั่นแหละปั๊บปั๊บอุปกรณ์พวกนี้มันไว้ทำมาหากินก็โอเคอยู่
ถูกอยู่ ใช่
เหมือนใส่อะไรไม่รู้นั่นน่ะ
เหมือนเราไปทำสมมติว่ามีข่าวมีอะไรแบบนี้เข้าป่าเข้าดงเนาะ
ใช
สะด่วกเลยไม่ต้องถือเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อุปกรณ์แบบนี้ซื้อไว้มันใช้ได้นานนะทุกท่าน
อืมจริงอะ
ของต้องมี นี่กล้องมันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้
อืม
พอเรากดถ่ายปุ๊บ
ปึ๊บ
นี่
แล้วหน้าจอเราก็เห็นเลยใช่ไหมว่า เห็นใครมั่งโอ้
น่าจะประมาณนี้ครับเห็นไหม
โอ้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 ใช่ใช่ใช่เห็นพี่ด้วย
นี่
ข้างหลังก็มีหน้าจอข้างข้างหน้าก็มี
ใช่ข้างหลังมันจะมีหน้าจอหลักอยู่
อ๋อเออ
เวลาเราจะถ่ายแนวตั้งลงเพจลงอะไรแล้วก็
อ๋อ
นี่
อ๋อ
เห็นไหม
อันน่ะ
อ๋อ
แจ๋ว
เนี่ยคือจุดประสงค์ที่ซื้อมาเพื่องานนี้เลยครับ
เออสวยสวยสวยดีดีแม่
อืมพี่เอกพี่เอกต้องจัด
แม่
นี
โอ้โห
่ พอกล้องหลังปกติปกติมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ
คงอีก อืม
อือหือ
อันนี้มันกลับหัวอยู่
อืมอืมอืม
พอเราถ่ายแนวนี้
อ๋อมันมันกลับหัวก็ได้ใช่ไหม
โอ้โห ได้ครับ
ได้ได้
โอ้สวยสวยใช้ได้เลย
อืม โอ้โห
GoPro นี่ดีนะ เห็นโกโกไลเขา
ใช่
เครื่องเขาแบบมีปัญหาเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยอะ
ได้ อืมอยู่มีประกัน
สิ่งนี้อยากได้มานานแล้ว
เออเปลี่ยนเครื่องใหม่มาให้เลย โอ้ดีมากเลย
นี่อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่จำเป็นต้องมีเนาะสำหรับคนที่ทำยูทูบเบอร์
อือฮึ ใช่
โอเค
นะตัวนี้มันมีจุดเด่นก็คือมันหมุนมันหมุนแนวตั้งได้เหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้แบบนี้นี่
อืม อืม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 
ถ้าถ่ายลงเพจมันต้องแนวนี้เนาะ
ใช่คุณดู ไงตา
YouTube ต้องแนวนี้
อืม โอ้ สวยเลยแจ่ม
สวยเลย
แล้วสายนี่มัน
มันนิ่มมันไม่บาดคอ
อืมนิ่ม อืม ใช้ได้เลย
โอ้โหเนี่ยฮะอุปกรณ์ 3 อย่างเนาะที่สั่งมารอบนี้
อือฮึ
ก็แต่ละอย่างก็มีความจำเป็นต้องใช้นะฮะ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยที่สั่งก็คือ 1 มันถูกเพียงแค่ 15 บาทเอง
อืม
เนาะ15 บาทเนี่ยมันหายากนะราคานี้ปกติเฉพาะค่าส่งก็น่าจะไป
อืม
4-50 บาทแล้วมั้ง
ใช่
เนาะ
แพง
อันนี้ค่าส่งค่าอะไรรวมอยู่ใน 15 บาทหมดเลย ซึ่งมันก็มันเกินคุ้มนะครับ
อือฮึ
ส่วนรองเท้านี้เนี่ยแค่ 1 บาทนะทุกท่าน
หนึ่งบาท
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะแต่ว่าก็นั่นแหละ
อืม
account ละ 1 1 เบอร์
เบอร์
1 รอบเท่านั้นนะครับเราไปซื้อรอบที่ 2เนี่ยเราก็จะไม่ได้ราคานี้แล้ว
ใช่
เราต้องเอาอีกอีกเบอร์หนึ่งไปซื้อ
ใช่
ดูเชฟ
นะครับ อะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนี่ยรีวิวของ 3 ชิ้น
ไงรีวิวของเนาะ
3 อย่างที่
อือฮึ
Kap tan damซิ่ง
ของหนึ่งบาท
สั่งมานะ แล้วก็ขอบคุณพี่เอกด้วย
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับได้ครับผม
ที่รับของไว้ให้ตอนที่ไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะเอาเงินจ่ายพี่เอกอีกทีหนึ่ง
ครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ